สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ มาดูความยาวของมีดกันแต่ละเล่มกันนะคะ เล่มที่หนึ่งค่ะ ตัวนี้จะยาวอยู่ที่ สิบ นิ้วนะคะ ใบกว้างอยู่ที่ สองจุดสาม สันหนา เจ็ด มิล ด้ามอยู่ที่ หกจุดแปด นะคะ ยาวรวมมีดเล่มนี้ทั้งหมดเลยนะคะ จะอยู่ที่ สิบหกจุดเจ็ด นะคะ วันนี้ปล่อยออกอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ ส่งฟรีนะคะ เป็นใบมีด อ่า เป็นเหล็กแหนบนะคะ อ่า ด้ามจะเป็นด้ามไม้ประดู่นะคะ มาดูเล่มที่สองกันต่อค่ะ ตัวนี้จะยาวอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดแปด นะคะ ใบกว้างอยู่ที่ สองจุดห้า สันหนานะคะอยู่ที่ เจ็ด มิล อ่า ด้ามอยู่ที่ หกจุดแปด นะคะ ยาวรวมมีดเล่มทั้งหมดเลยนะคะ จะอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดเจ็ด นะคะ วันนี้ปล่อยออกนะคะ อยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ ส่งฟรีนะคะ มาดูเล่มที่สามนะคะ ตัวนี้นะคะ ความยาวของมีดจะอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสี่ นะคะ ใบกว้างอยู่ที่ สองจุดห้า สันหนา แปด มิล ด้ามอยู่ที่ อ่า แปด เอ้ย ด้ามอยู่ที่ หก นิ้วนะคะ ยาวรวมมีดเล่มนี้ทั้งหมดเลยนะคะ จะอยู่ที่ สิบเจ็ด นิ้วนะคะ วันนี้ปล่อยออกอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ ส่งฟรีค่ะ มาดูเล่มที่สี่ค่ะ เล่มสุดท้ายนะคะ เป็นปาลังนะคะ เล่มนี้ ความยาวของมีดเล่มนี้จะอยู่ที่ สิบสอง นิ้ว ใบกว้างอยู่ที่ สองจุดสาม สันหนานะคะ จะอยู่ที่ อ่า หก มิลนะคะ ด้ามอยู่ที่ หก นิ้ว ยาวรวมมีดเล่มนี้ทั้งหมดเลยนะคะ จะอยู่ที่ สิบแปด นิ้วนะคะ วันนี้ปล่อยออกอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ ส่งฟรีค่ะ งานหนักงานเบาลุยได้เลยนะคะ มีทางร้านเราทดสอบให้ทุกเล่มรีวิวจากสินค้าจริงนะคะ รับประกันตลอดการใช้งานนะคะ ถ้าสินค้าไม่ตรงปกแม่ค้ายินดีคืนเงินให้ทุกบาททุกสตางค์เลยนะคะ ติดต่อได้ตลอดเวลานะคะ ถ้าเป็นร้านมีดช่างสันนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ รีบทักแชทเข้ามาเลยนะคะ มีอยู่แค่สี่เล่มนะคะ รับหมดลดได้อีกนิดหน่อยนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่อุดหนุนทางร้านตลอดมาค่ะ ขอบคุณมากค่ะ